อัลเมร่าคันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่พร้อมกับรับประกันหลังการขายให้เหมือนเดิมโฉมหน้าได้เป็นออปชั่นปี สองพันสิบหก ตัว E Sport Tech ไฟหน้าแบบหลอดได้ไฟตัดหมอก และที่สำคัญได้ยางใหม่ทั้งหมด สี่ เส้นขอบ สิบห้า แม็กเดิมของโรงงานนิสสันไปชมด้านในค่ะ ภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคัน ได้ระบบเกียร์ออโต้ เอฟ เอ็ม ซี ดี เครื่องเสียงเล่นได้ปกติค่ะ ไปชมด้านหลังค่ะ สำหรับด้านหลังมีเซ็นเซอร์พร้อมกับสปอยเลอร์แต่งให้ด้วย พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้หรือสนใจคันอื่นเพิ่มเติม สามารถทักเพจมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองหรือโทรหาตะดำได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ